สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Going ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ จุดไหนที่ไม่สำคัญผมจะข้ามนะครับไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไป แต่ถ้าใครอยากอ่านทั้งหมดเนี่ย ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคพรบฉบับนี้มีทั้งหมด 5 หมวดบวก 1 หมวดเฉพาะกาลและมีทั้งหมด 87 มาตรานะครับ ซึ่ง 5 หมวดนั้นมีอะไรบ้างอยู่ในกรอบสีแดงขวามือนี้แล้วครับผม สามารถกด pause แล้วนั่งท่องได้เลยนะครับ โอเคมาถึงเนื้อหาเลยครับ พรบฉบับนี้ห้ามใช้บังคับแก่รัฐสภาและครม. 2. องค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญ 3. การพิจารณาของนายก หรือรัฐมนตรีในงานทางนโยบายโดยตรง 4. การพิจารณาพิพากษาคดีของศาล 5. การวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์ 6. นโยบายต่างประเทศ 7. ราชการทหาร 8. กระบวนการยุติธรรมทางอาญา และ 9. เกี่ยวกับศาสนานะครับ ซึ่งการยกเว้น 9 ข้อนี้นะครับ ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาครับผม วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองก็คือ การเตรียมการและการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎ และรวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครองด้วยนะครับ การพิจารณาทางปกครองหมายถึง การเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับ ซึ่งคำสั่งทางปกครองก็คือ 1. การใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ เพื่อสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้น ระหว่างบุคคลในอันที่จะก่อ เปลี่ยนแปลง โอน สงวน ระงับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นถาวรหรือชั่วคราวก็ตามนะครับ แต่ไม่หมายความรวมถึงการออกกฎนะครับ ส่วนข้างล่างนี้สามารถไปอ่านเพิ่มเอาได้เลยนะครับ มาถึงคำว่าเจ้าหน้าที่ก็คือ บุคคล คณะบุคคล หรือนิติบุคคล ที่ใช้อำนาจทางปกครอง ในการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นในระบบราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือกิจการอื่นของรัฐก็ตามนะครับ คู่กรณีก็คือผู้ยื่นคำขอหรือผู้คัดค้านคำขอ หรือผู้ที่อยู่ในบังคับ หรือผู้ซึ่งได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครอง เนื่องจากสิทธิของผู้นั้นถูกกระทบกระเทือนนะครับ และพรบฉบับนี้มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการนะครับ ต่อมาก็คือคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ ประกอบด้วยใครบ้าง 1. ประธานมาจากการแต่งตั้งของครม.ซึ่งแต่งตั้งจากผู้เชี่ยวชาญด้านนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ สังคมศาสตร์ และการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ กรรมการมีทั้งหมด 5 คนด้วยกันครับผม ก็คือ 1. ปลัดสำนักนายก 2. ปลัดกระทรวงมหาดไทย 3. เลขาธิการครม. 4. เลขาธิการกพ.และ 5. เลขาธิการกฤษฎีกานะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิมีทั้งหมด 5-9 คนนะครับ แต่งตั้งมาจากผู้เชี่ยวชาญด้านนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ สังคมศาสตร์ และบริหารราชการแผ่นดิน เช่นเดียวกันกับประธานเลยนะครับ ส่วนเลขานุการก็คือข้าราชการที่เลขาธิการกฤษฎีกาเป็นคนแต่งตั้งนะครับ และกรรมการซึ่งครม.แต่งตั้งเนี่ยก็คือประธานกับเลขาเนี่ยมีวาระการดำรงตำแหน่งทั้งหมดคราวละ3 ปีนะครับ ซึ่งคณะกรรมการมีหน้าที่อะไรบ้าง 1. สอดส่องดูแลและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ 2. ให้คำปรึกษาแก่เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพรบนี้ 3. มีหน้าที่เรียกให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลมาชี้แจงหรือแสดงความเห็น 4. เสนอแนะในการตราพระราชกฤษฎีกาและออกกฎกระทรวง 5. จัดทำรายงานเสนอครม.อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่าคำสั่งทางปกครองจะต้องกระทำโดยเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ที่ทำการพิจารณาทางการปกครองไม่ได้มีใครบ้าง 1. คนที่เป็นคู่กรณีซะเอง 2. เป็นคู่หมั้นหรือคู่สมรส 3. เป็นญาติบุพการีผู้สืบสันดานหรือพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้องภายใน3ชั้นหรือญาติเกี่ยวพันภายใน2ชั้นนะครับ 4. ผู้แทนโดยชอบธรรมผู้พิทักษ์ผู้แทนหรือตัวแทน 5. เจ้าหนี้ลูกหนี้หรือนายจ้าง พูดง่ายๆก็คือไม่ว่าคุณจะเกี่ยวข้องอะไรก็ตามกับคู่กรณีเนี่ยคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่พิจารณาไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ทีนี้ถ้าคุณเป็น1ใน5ข้อ6ข้อนี้นะครับแล้วคู่กรณีเขาคัดค้านเนี่ย ก็ให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นหยุดการพิจารณาไว้ก่อนแล้วก็แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะครับเสร็จแล้วก็ให้ประธานกรรมการเรียกประชุมและผู้ถูกคัดค้านเมื่อได้ชี้แจงข้อเท็จจริงและตอบข้อซักถามแล้วเนี่ยจะต้องออกจากที่ประชุมนะครับและในกรณีที่ถ้าผู้คัดค้านนั้นเป็นคณะกรรมการด้วยเนี่ยแต่ถ้าผู้คัดค้านคนนั้นออกจากที่ประชุมไปแล้วก็ถือว่าประกอบด้วยกรรมการที่ไม่มีผู้ถูกคัดค้านนะครับแต่ถ้าผู้ถูกคัดค้านนั้นจะปฏิบัติหน้าที่ต่อก็ได้แต่ต้องได้คะแนนเสียงในที่ประชุมไม่น้อยกว่า2ใน3ด้วยนะครับในกรณีที่มีเหตุอื่นใดที่อาจจะทำให้การพิจารณาทางปกครองไม่เป็นกลางเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะพิจารณาทางปกครองเรื่องนั้นไม่ได้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่คนนั้นถ้าเห็นว่าตัวเองมีกรณีดังกล่าวปุ๊บเนี่ยก็ให้หยุดการพิจารณาเรื่องไว้ก่อนแล้วก็แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะครับแต่ถ้าคู่กรณีคัดค้านว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นไม่เป็นกลางเนี่ยแต่ถ้าเจ้าหน้าที่คนนั้นเห็นว่าตัวเองไม่มีเหตุตามที่คัดค้านก็พิจารณาเรื่องต่อไปได้นะครับแต่ต้องแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบด้วยและให้ผู้บังคับบัญชาหรือคณะกรรมการเนี่ยรีบตรวจสอบแล้วก็มีคำสั่งโดยไม่ชักช้าว่าคนนั้นเนี่ยสรุปแล้วเขามีอำนาจพิจารณาการปกครองในเรื่องนั้นไหมนะครับการกระทำใดๆของเจ้าหน้าที่ที่ได้กระทำไปก่อนหยุดการพิจารณาย่อมไม่เสียไปเว้นแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ถูกคัดค้านจะเห็นสมควรดำเนินการส่วนหนึ่งส่วนใดเสียใหม่ก็ได้นะครับ ต่อมาถ้าปรากฏภายหลังว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเนี่ยก็ให้พ้นจากตำแหน่งไปเลยนะครับผู้บังคับบัญชาในที่นี้เนี่ยหมายความรวมถึงผู้ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ให้มีหน้าที่ควบคุมดูแลสำหรับกรณีที่เจ้าหน้าที่ที่ไม่มีผู้บังคับบัญชาโดยตรงนะครับ และในกรณีที่เจ้าหน้าที่คนนั้นเป็นรัฐมนตรีเนี่ยผู้บังคับบัญชาก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ผู้ที่มีความสามารถกระทำการในกระบวนการพิจารณาทางปกครองได้จะต้อง 1. บรรลุนิติภาวะหรือ 2. มีกฎหมายเฉพาะกำหนดให้มีความสามารถกระทำการในเรื่องที่กำหนดได้แม้จะยังไม่บรรลุนิติภาวะก็ตาม 3. นิติบุคคลหรือคณะบุคคลตามมาตรา 21 โดยผู้แทนหรือตัวแทนแล้วแต่กรณีนะครับ 4. ผู้ซึ่งมีประกาศของนายกมอบหมายให้กระทำเรื่องนั้นได้แม้ผู้นั้นจะยังไม่บรรลุนิติภาวะก็ตามนะครับคู่กรณีอาจมีหนังสือแต่งตั้งให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งแทนตนในกระบวนการพิจารณาทางปกครองได้นะครับถ้าปรากฏว่าผู้ได้รับการแต่งตั้งให้กระทำการแทนไม่ทราบข้อเท็จจริงในเรื่องนั้นหรือมีเหตุไม่ควรไว้วางใจก็ให้เจ้าหน้าที่แจ้งให้คู่กรณีทราบนะครับซึ่งการแต่งตั้งให้กระทำการแทนนี้เนี่ยไม่ถือว่าสิ้นสุดลงเพราะความตายของคู่กรณีหรือการที่เขาสามารถหรือความเป็นผู้แทนเปลี่ยนแปลงไปเว้นแต่ผู้สืบสิทธิตามกฎหมายจะถอนการแต่งตั้งดังกล่าวนะครับในกรณีที่มีการยื่นคำขอโดยมีผู้ลงชื่อร่วมกันเกิน15คนหรือมีคู่กรณีเกิน50คนเนี่ยถ้าในคำขอมีการระบุไว้ว่ามีชื่อของคนใดคนหนึ่งเป็นตัวแทนเนี่ยก็ให้ถือว่าผู้นั้นเป็นตัวแทนร่วมของคู่กรณีนะครับแต่ในกรณีที่มีคู่กรณีเกิน50คนยื่นคำขอโดยที่ไม่มีการกำหนดให้บุคคลใดเป็นตัวแทนร่วมเลยเนี่ยก็ให้เจ้าหน้าที่เป็นคนแต่งตั้งนะครับซึ่งตัวแทนร่วมนี้จะต้องเป็นบุคคลธรรมดานะครับซึ่งคู่กรณีจะบอกเลิกการให้ตัวแทนร่วมเมื่อไรก็ได้แต่ต้องมีหนังสือแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบด้วยนะครับซึ่งตัวแทนร่วมเองเนี่ยจะบอกเลิกการเป็นตัวแทนเมื่อไรก็ได้เหมือนกันแล้วก็ต้องมีหนังสือแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบเหมือนกันนะครับส่วนมาตรา 26 เนี่ยสามารถไปอ่านเพิ่มเอาได้นะครับผมจะข้ามมาที่ตรงนี้เลยเมื่อมีผู้ยื่นคำขอเพื่อให้เจ้าหน้าที่มีคำสั่งทางปกครองให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้รับคำขอจะต้องดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยถ้าคำขอไม่ถูกต้องให้เจ้าหน้าที่แนะนำให้ผู้ยื่นคำขอดำเนินการแก้ไขซะถ้าเอกสารไม่ครบถ้วนให้แจ้งผู้ยื่นคำขอภายในไม่เกิน7วันนับแต่วันที่ได้รับคำขอนะครับเมื่อผู้ยื่นคำขอได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่จะปฏิเสธไม่ได้ดำเนินการตามคำขออีกไม่ได้นอกจากว่ามีความจำเป็นจริงๆและได้รับความเห็นชอบจากผู้บังคับบัญชาแล้วนะครับซึ่งผู้ยื่นคำขอต้องแก้ไขเอกสารให้เรียบร้อยเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาแล้วเนี่ยถ้าผู้ยื่นคำขอไม่แก้ไขก็ถือว่าคนนั้นเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการและให้เจ้าหน้าที่ส่งคืนเอกสารพร้อมทั้งแจ้งสิทธิในการอุทธรณ์นะครับเจ้าหน้าที่จะต้องพิจารณาพยานหลักฐานนะครับแล้วก็รวมถึง 1. แสวงหาพยานหลักฐาน 2. รับฟังพยานหลักฐาน 3. ขอข้อเท็จจริงจากคู่กรณีหรือพยาน 4. ขอให้ผู้ครอบครองส่วนเอกสารที่เกี่ยวข้อง และ 5 ออกไปตรวจสถานที่นะครับ ในกรณีที่คำสั่งทางปกครองอาจกระทบถึงสิทธิของคู่กรณี ต้องให้คู่กรณีมีโอกาสจะได้ทราบข้อเท็จจริง และมีโอกาสได้โต้แย้ง เว้นแต่ 1. มีความจำเป็นรีบด่วน 2. ทำให้ระยะเวลาล่าช้าออกไป 3. เป็นข้อเท็จจริงที่คู่กรณีนั้นเองได้ให้ไว้ 4. เมื่อโดยสภาพเห็นได้ชัดว่าให้โอกาสดังกล่าวไม่สามารถกระทำได้ และ 5. เมื่อเป็นมาตรการบังคับทางปกครองนะครับ คู่กรณีมีสิทธิ์ขอตรวจดูเอกสารที่จำเป็น แต่ถ้ายังไม่ได้ทำคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้น คู่กรณีไม่มีสิทธิ์ขอตรวจดูต้นร่างคำวินิจฉัยนะครับ กรณีที่ต้องเก็บรักษาไว้เป็นความลับเจ้าหน้าที่ก็จะไม่อนุญาตให้ตรวจดูเอกสารนั้นนะครับ เพื่อประโยชน์ในการอำนวยความสะดวก ความประหยัด และความมีประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ให้ครม.วางระเบียบกำหนดหลักเกณฑ์เพื่อให้เจ้าหน้าที่กำหนดเวลาสำหรับการพิจารณาทางปกครองได้นะครับคำสั่งทางปกครองอาจทำเป็นหนังสือหรือวาจาหรือรูปแบบอื่นก็ได้ แต่ต้องมีข้อความหรือความหมายที่ชัดเจนเพียงพอจะเข้าใจได้นะครับ ในกรณีที่เป็นคำสั่งด้วยวาจา ถ้าผู้รับคำสั่งนั้นร้องขอ และการร้องขอได้กระทำโดยมีอันสมควรภายใน 7 วันนับแต่ที่มีคำสั่งดังกล่าว ให้เจ้าหน้าที่ยืนยันคำสั่งเป็นหนังสือนะครับ ซึ่งคำสั่งทางปกครองที่เป็นหนังสืออย่างว่าเนี่ยจะต้องมี 4 ข้อครับผม 1. วันเดือนปี 2. ชื่อ 3. ตำแหน่ง และ 4. ลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งคำสั่งทางปกครองเนี่ยจะต้องประกอบด้วยเหตุผล 3 ข้อนี้ครับผม 1. ข้อเท็จจริง 2. ข้อกฎหมายและ 3 ข้อพิจารณานะครับ ซึ่งบทบัญญัติวรรคหนึ่งไม่ให้ใช้บังคับกับกรณีที่มีผลตรงตามคำขอและไม่กระทบสิทธิและหน้าที่ของบุคคลอื่น 2. เป็นที่รู้กันอยู่แล้ว 3. ต้องรักษาเป็นความลับ 4. เป็นการออกคำสั่งทางปกครองด้วยวาจาหรือเป็นกรณีเร่งด่วนนะครับ การออกคำสั่งทางปกครองนี้จะกำหนดเงื่อนไขใดๆได้เท่าที่จำเป็น รวมถึง 1. กำหนดให้สิทธิหรือภาระหน้าที่เริ่มมีผลหรือสิ้นผลณเวลาใดเวลาหนึ่ง 2. การกำหนดให้การเริ่มมีผลหรือสิ้นผลต้องขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ในอนาคตที่ไม่แน่นอน 3. ข้อสงวนสิทธิที่จะยกเลิกคำสั่งทางปกครอง 4. การกำหนดให้ผู้ได้รับประโยชน์ต้องกระทำหรืองดเว้นการกระทำหรือต้องมีภาระหน้าที่หรือยอมรับภาระหน้าที่หรือความรับผิดชอบบางประการหรือการกำหนดข้อความในการจัดให้มีเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มข้อความดังกล่าว ข้อ 4 ก็จะยาวนิดนึงนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องออกคำสั่งทางปกครองให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับคำขอและเอกสารถูกต้องครบถ้วนนะครับ คำสั่งทางปกครองที่อาจอุทธรณ์หรือโต้แย้งให้ระบุ 3 อย่างนี้ครับ 1. กรณีที่อาจอุทธรณ์ 2. การยื่นอุทธรณ์และ 3. ระยะเวลาอุทธรณ์นะครับ ในกรณีที่มีการฝ่าฝืนวรรคหนึ่งเนี่ยให้ระยะเวลาสำหรับการอุทธรณ์เริ่มนับใหม่ตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้ง และถ้าไม่มีการแจ้งใหม่และสั้นกว่า 1 ปี ให้ขยายเป็น 1 ปีนับแต่ได้รับคำสั่งปกครองนะครับ คำสั่งทางปกครองที่ออกโดยการฝ่าฝืนดังต่อไปนี้ไม่เป็นเหตุให้คำสั่งทางปกครองไม่สมบูรณ์หมายความว่าต่อให้คุณฝ่าฝืนข้อต่อไปนี้เนี่ยก็จะไม่เป็นไรนะครับ 1. การออกคำสั่งโดยจะไม่มีผู้ยื่นคำขอ 2. มีเหตุผลตามมาตรา 37 ซึ่งก็คือ 3 ข้อที่พูดไปนะครับก็มีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและข้อพิจารณานะครับ 3. การรับฟังคู่กรณี 4. เจ้าหน้าที่อื่นให้ความเห็นชอบเมื่อมีการดำเนินการตาม 1 2 3 4 แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ประสงค์จะให้ผลเป็นไปตามคำสั่งเดิมให้เจ้าหน้าที่บันทึกข้อเท็จจริงและความประสงค์เอาไว้ แนบกับคำสั่งเดิมและต้องมีหนังสือแจ้งความประสงค์ให้คู่กรณีทราบด้วยนะครับและกรณีข้อ 2 3 4 จะต้องทำก่อนสิ้นสุดกระบวนการพิจารณาอุทธรณ์นะครับ คำสั่งทางปกครองให้มีผลใช้ยันต่อบุคคลตั้งแต่ขณะที่ผู้นั้นได้รับแจ้งเป็นต้นไป และมีผลตราบเท่าที่ยังไม่มีการเพิกถอนหรือสิ้นผลลงโดยเงื่อนเวลาหรือเหตุผลอื่นเมื่อคำสั่งสิ้นผลลงแล้วเนี่ยให้เจ้าหน้าที่เรียกผู้ซึ่งครอบครองเอกสารหรือวัตถุดังกล่าวซึ่งมีข้อความหรือเครื่องหมายแสดงการมีอยู่ของคำสั่งทางปกครองให้ส่งคืนของสิ่งนั้นมาให้เจ้าหน้าที่จัดทำเครื่องหมายแสดงการสิ้นผลนะครับกรณีที่คำสั่งทางปกครองไม่ได้ออกโดยรัฐมนตรีและไม่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนอุทธรณ์ไว้ ให้ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ภายใน15 วันนับแต่ได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าวนะครับให้เจ้าหน้าที่พิจารณาคำอุทธรณ์และแจ้งผู้อุทธรณ์ภายใน30 วันนับแต่ได้รับอุทธรณ์ และกรณีที่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์เนี่ยก็ให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งทางปกครองภายในกำหนดเวลาดังกล่าวด้วยก็คือ30 วันนั้นนะครับแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ก็ให้รายงานความเห็นไปยังผู้มีอำนาจภายในระยะเวลาตามวรรคหนึ่งก็คือ30 วันเช่นเดียวกันและให้ผู้มีอำนาจพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน30 วันนับแต่ที่ได้รับรายงานนะครับ แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ขยายเวลาได้อีกไม่เกิน30 วันนับแต่ครบกำหนดนะครับ ส่วนมาตราข้างบนนี้นะครับสามารถไปอ่านเพิ่มเอาได้นะครับผมจะข้ามมาที่มาตรา 48 เลย ให้คู่กรณีมีสิทธิ์โต้แย้งต่อคณะกรรมการภายใน 90 วันนับแต่ที่รับแจ้งคำสั่งนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่หรือผู้บังคับบัญชาสามารถเพิกถอนคำสั่งได้ไม่ว่าจะพ้นขั้นตอนการอุทธรณ์มาแล้วหรือไม่ก็ตามนะครับซึ่งการเพิกถอนนั้นต้องกระทำภายใน 90 วันนับแต่ได้รู้เหตุที่จะให้เพิกถอน เว้นแต่ทำขึ้นเพราะการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดความจริงคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนโดยให้มีผลย้อนหลังหรือไม่ย้อนหลังในอนาคตก็ได้นะครับ ซึ่งการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยให้คำนึงถึงความเชื่อโดยสุจริตและประโยชน์สาธารณะประกอบกันนะครับ ซึ่งความช่วยโดยสุจริตตามวรรคหนึ่งจะได้รับความคุ้มครองก็ต่อเมื่อผู้รับคำสั่งทางปกครองได้ใช้ประโยชน์เกี่ยวกับทรัพย์สินนั้นไปแล้วโดยไม่อาจแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับและในกรณีดังต่อไปนี้จะอ้างความเชื่อโดยสุจริตไม่ได้ 1. ผู้ได้แสดงข้อความอันเป็นเท็จ 2. ผู้ให้ข้อความไม่ถูกต้อง 3. ผู้รู้ถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ คำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่อยู่บังคับของมาตรา 51 อาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนได้แต่ผู้ได้รับผลกระทบมีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนแต่ต้องร้องขอค่าทดแทนภายใน 180 วันนับแต่ได้รับแจ้งครับ คำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งไม่เป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับคำสั่งอาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนโดยมีผลตั้งแต่ขณะเพิกถอนหรือมีผลในอนาคตเว้นแต่ 1. เนื้อหาทำนองเดียวกันหรือ 2. ไม่อาจกระทำได้เพราะเหตุอื่นและให้คำนึงถึงประโยชน์ของบุคคลภายนอกประกอบด้วยนะครับต่อมาก็คือคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งเป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับคำสั่งทางปกครองอาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนโดยให้มีผลตั้งแต่ขณะเพิกถอนหรือมีผลในอนาคตเฉพาะเมื่อกรณีดังต่อไปนี้นะครับ 1. มีกฎหมายกำหนดให้เพิกถอนได้ 2. มีข้อกำหนดให้ผู้รับประโยชน์ต้องปฏิบัติแต่ไม่มีการปฏิบัตินะครับ 3. ข้อเท็จจริงและพฤติการที่เปลี่ยนแปลงไป 4. บทกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไป 5. อาจก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประโยชน์สาธารณะหรือประชาชนในกรณีที่เป็นการเพิกถอนตามข้อ 3 4 5 เนี่ยให้ผู้ได้รับประโยชน์ได้รับค่าทดแทนความเสียหายอันเกิดจากความช่วยเหลือสุจริตนะครับซึ่งคำสั่งปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ที่เป็นการให้เงินหรือให้ทรัพย์สินหรือให้ประโยชน์ที่อาจแบ่งแยกได้อาจถูกเพิกถอนได้ในกรณีดังต่อไปนี้ 1. ไม่ได้ปฏิบัติหรือปฏิบัติล่าช้า 2. ผู้ได้รับประโยชน์ไม่ได้ปฏิบัติหรือปฏิบัติล่าช้านะครับเมื่อคู่กรณีมีคำขอเจ้าหน้าที่อาจเพิกถอนหรือแก้ไขเพิ่มเติมได้ในกรณีดังต่อไปนี้ 1. มีพยานหลักฐานใหม่ 2. คู่กรณีที่แท้จริงไม่ได้เข้ากระบวนการพิจารณาหรือได้เข้ามาแต่ถูกตัดโอกาสนะครับ 3. เจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจที่จะทำคำสั่งทางปกครอง 4. ข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายนั้นเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญที่จะเป็นประโยชน์แก่คู่กรณีนะครับซึ่งการยื่นคำขอตามข้อ 123 เนี่ยให้กระทำได้เฉพาะเมื่อคู่กรณีไม่อาจทราบถึงเหตุนั้นในการพิจารณาครั้งที่แล้วซึ่งการยื่นคำขอใหม่ต้องยื่นภายใน 90 วันนับแต่ได้รู้เหตุซึ่งอาจจะให้พิจารณาใหม่ได้นะครับต่อมาครับการบังคับทางปกครองไม่ใช่บังคับกับหน่วยงานของรัฐด้วยกันและตรงนี้เขาก็บอกแค่ว่าเจ้าหน้าที่ทางปกครองเนี่ยมีอำนาจที่จะใช้มาตรการเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งของตัวเองได้นะนอกจากว่าจะมีการสั่งให้ทุเลาการบังคับไว้ก่อนและสามารถมอบอำนาจนี้ให้กับผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาได้นะครับในการใช้มาตรการบังคับทางปกครองถ้าบุคคลนั้นถึงแก่ความตายให้ดำเนินการบังคับต่อไปได้ ถ้าบุคคลนั้นมีทายาทก็ให้ถือว่าทายาทเป็นผู้อยู่ในบังคับของมาตรการบังคับนั้นนะครับ ในกรณีที่ผู้อยู่ในบังคับของมาตรการตายให้แจ้งมาตรการบังคับไปยังทายาทโดยให้ระยะเวลาอุทธรณ์เริ่มนับใหม่ตั้งแต่วันที่ทายาทได้รับแจ้งนะครับเมื่อปรากฏว่า 1. ผู้อยู่ในบังคับตายลงก่อนสิ้นสุดระยะเวลาอุทธรณ์และไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ 2. ผู้อยู่ในบังคับตายลงหลังสิ้นสุดการอุทธรณ์และไม่ได้ยื่นอุทธรณ์เช่นกันแต่ เป็นเนื่องจากมีพฤติการที่จำเป็นอันไม่ได้เกิดจากความผิดของผู้นั้นนะครับแต่ในกรณีที่เป็นการใช้มาตรการบังคับกับนิติบุคคลเนี่ยถ้านิติบุคคลนั้นสิ้นสภาพโอนกิจการหรือควบรวมกิจการเนี่ยให้ดำเนินการบังคับทางปกครองต่อไปได้โดยให้แจ้งไปยังผู้ชำระบัญชีหรือนิติบุคคลที่รับโอนกิจการโดยไม่ต้องออกคำสั่งทางปกครองใหม่แก่นิติบุคคลนั้นอีกนะครับส่วนตรงนี้สามารถอ่านผ่านๆได้ครับผมหรือใครจะอ่านก็กดพอสได้เลยนะครับในกรณีที่เจ้าหน้าที่มีคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินแต่ไม่มีการชำระเงินก็ให้มีหนังสือเตือนไม่น้อยกว่า7วันนะครับแต่ถ้าไม่มีการปฏิบัติตามคำเตือนนั้นก็ให้ยึดหรืออายัดทรัพย์สินและขายทอดตลาดนะครับซึ่งหน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินต้องยึดหรืออายัดทรัพย์สินภายใน10ปีนับแต่วันที่คำสั่งเป็นที่สุดนะครับซึ่งคำสั่งจะเป็นที่สุดในกรณีดังต่อไปนี้ 1. ไม่มีการอุทธรณ์ภายในระยะเวลาที่กำหนด 2. เจ้าหน้าที่มีคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์และไม่มีการฟ้องคดีภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ 3. ศาลมีคำสั่งยกฟ้องหรือเพิกถอนคำสั่งและคดีถึงที่สุดแล้วและถ้าหน่วยงานของรัฐได้ยึดหรืออายัดทรัพย์สินไปแล้วแต่ยังไม่ได้ชำระเงินครบถ้วนและล่วงพ้นกำหนดระยะเวลาไปแล้วเนี่ยจะยึดหรืออายัดเพิ่มเติมอีกไม่ได้นะครับกรณีที่มีการอุทธรณ์การใช้มาตรการบังคับและขอทุเลาเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจสั่งให้มีการทุเลาได้ และเพื่อประโยชน์ในการบังคับทางปกครองให้เจ้าหน้าที่มีอำนาจ 1. มีหนังสือสอบถามไปยังหน่วยงานต่างๆที่มีหน้าที่ควบคุมทรัพย์สินมีทะเบียนเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับ 2. มีหนังสือขอให้ผู้มีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยระงับการจดทะเบียนหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนเป็นการชั่วคราวเท่าที่จำเป็นเนื่องจากมีเหตุขัดข้องที่ทำให้ไม่อาจยึดอายัดทรัพย์สินได้ทันทีนะครับและในกรณีที่หน่วยงานไม่มีเจ้าหน้าที่ในการดำเนินงานและหากจำนวนเงินมีมูลค่าตั้งแต่2ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยให้เอกชนสืบทรัพย์แทนได้นะครับและให้เอกชนได้รับค่าตอบแทนไม่เกินร้อยละ 2.5% จากเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการยึดหรืออายัดหรือขายทอดตลาดนะครับซึ่งจะต้องไม่เกิน1ล้านบาทต่อจำนวนเงินที่ต้องชำระทางปกครองในเรื่องนั้นนะครับโดยขั้นตอนและวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการยึดการอายัดและการขายทอดตลาดเนี่ยในกรณีที่กฎกระทรวงไม่ได้กำหนดเรื่องใดไว้ให้ถือว่าเจ้าหนี้คือหน่วยงานของรัฐลูกหนี้ก็คือผู้อยู่ในบังคับอำนาจของศาลก็เป็นอำนาจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐและเจ้าพนักงานบังคับคดีก็คือเจ้าพนักงานบังคับทางปกครองนะครับการโต้แย้งหรือการใช้สิทธิ์ทางศาล โดยผู้อยู่ในบังคับรวมทั้งบุคคลภายนอกให้เสนอต่อศาลดังต่อไปนี้นะครับ 1. ศาลแรงงานศาลภาษีอากรศาลทรัพย์สินทางปัญญาศาลเยาวชนหรือศาลอื่นๆแล้วแต่กรณีนะครับ 2. ศาลปกครองในกรณีที่ไม่อยู่ในบังคับข้อ1นะครับกรณีที่เจ้าหนี้ได้มีการยึดทรัพย์สินหรืออายัดสิทธิ์เรียกร้องเพื่อนำเงินมาชำระเนี่ยให้หน่วยงานของรัฐมีสิทธิ์เข้าขอเฉลี่ยได้เช่นเดียวกับเจ้าหนี้นะครับกรณีที่มีการบังคับให้ชำระเงินและคำสั่งเป็นที่สุดแล้วถ้าหน่วยงานของรัฐประสงค์จะให้เจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการให้เป็นไปตามคำสั่งให้ยื่นคำขอต่อศาลภายใน10 ปีนับแต่วันที่คำสั่งทางปกครองเป็นที่สุดนะครับศาลสามารถตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีและแจ้งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีทราบโดยให้ถือว่าหน่วยงานของรัฐเป็นเจ้าหนี้และให้ถือว่าผู้อยู่ใต้บังคับเป็นลูกหนี้นะครับเมื่อศาลออกหมายแล้วให้หน่วยงานของรัฐติดต่อกับกรมบังคับคดีพร้อมทั้งมีหนังสือแจ้งว่าศาลได้ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วนะครับและให้ถือว่าศาลจังหวัดศาลแพ่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลแพ่งธนบุรีหรือศาลแพ่งอื่นในกรุงเทพที่ผู้อยู่ในบังคับมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลหรือทรัพย์สินที่ตั้งอยู่ในเขตศาลมีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดเนี่ยให้มีอำนาจในการบังคับคดีนั้นนะครับและในกรณีที่สามารถยื่นต่อศาลได้มากกว่า1ศาลเนี่ยให้เลือกศาลใดศาลหนึ่งก็ได้นะครับในกรณีที่คำสั่งทางปกครองเป็นที่สุดแล้วและต่อมาผู้อยู่ในบังคับคดีขอให้พิจารณาใหม่หรือฟ้องคดีต่อศาลใหม่หรือขอให้ศาลพิจารณาคดีใหม่ และหน่วยงานของรัฐรับคำฟ้องไว้พิจารณาผู้อยู่ในบังคับอาจยื่นคำร้องต่อศาลที่มีอำนาจในการออกหมายศาลมีคำสั่งให้งดการบังคับคดีให้ศาลส่งคำสั่งนั้นไปให้เจ้าพนักงานและให้เจ้าพนักงานงดการบังคับคดีไว้ภายในระยะเวลาหรือเงื่อนไขที่กำหนดรวมทั้งส่งคำบอกกล่าวให้หน่วยงานของรัฐและบุคคลภายนอกผู้มีผลสูญเสียทราบด้วยนะครับย่อด้านนี้จะยาวนิดนึงนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็ฟังอีกรอบได้นะครับถ้าหน่วยงานของรัฐยื่นคำร้องว่าอาจได้รับความเสียหายและมีพยานหลักฐานเบื้องต้นแสดงว่าไม่มีมูลและยื่นเข้ามาเพื่อประวิงเวลาบังคับคดีศาลอาจสั่งให้ผู้อยู่ในบังคับวางเงินหรือหาประกันเพื่อเป็นประกันการชำระค่าสินไหมทดแทนได้นะครับและถ้าหน่วยงานของรัฐหรือศาลได้มีคำสั่งให้ทบทวนคำสั่งใหม่ให้หน่วยงานของรัฐยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อเพิกถอนการบังคับคดีในกรณีที่ศาลเห็นว่าเป็นการพ้นวิสัยที่จะให้คู่ความกลับสู่ฐานะเดิมหรือเมื่อศาลเห็นว่าไม่จำเป็นจะให้มีการบังคับคดีต่อไปเพื่อประโยชน์แก่คู่ความหรือบุคคลภายนอกให้ศาลมีอำนาจสั่งไงก็ได้ตามที่ศาลเห็นสมควรนะครับหน่วยงานของรัฐต้องดำเนินการสืบทรัพย์เพื่อให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดหรืออายัดทรัพย์สินภายใน10 ปีนับแต่วันที่คำสั่งทางปกครองถึงกำหนดให้เป็นที่สุดนะครับค่าปรับบังคับการก็คือค่าปรับที่เจ้าหน้าที่สั่งให้ผู้ที่ฝ่าฝืนชำระเป็นรายวันไปจนกว่าจะยุติการฝ่าฝืนนะครับคำสั่งทางปกครองถ้า ผู้อยู่ในบังคับฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามให้เจ้าหน้าที่ใช้มาตรการดังต่อไปนี้ 1. เข้าดำเนินการด้วยตัวเองหรือมอบหมายให้บุคคลอื่นกระทำและต้องชดใช้ค่าเสียหายร้อยละ 25 ต่อปีนะครับหรือ 2. ให้มีการชำระค่าปรับโดยไม่เกิน 50,000 บาทต่อวันแต่ในกรณีเร่งด่วนเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจใช้มาตรการบังคับโดยไม่ต้องออกคำสั่งก็ได้และต้องกระทำโดยสมควรแก่เหตุและภายในขอบเขตอำนาจตัวเองนะครับก่อนใช้มาตรการนั้นเนี่ยต้องมีคำเตือนเป็นหนังสือก่อนนะครับซึ่งคำเตือนนั้นจะต้องระบุ 1. มาตรการบังคับทางปกครองซึ่งจะมากกว่า 1 มาตรการในคราวเดียวกันไม่ได้นะครับและก็ 2 ค่าใช้จ่ายและเงินเพิ่มรายวันและถ้าผู้นั้นต่อสู้หรือขัดขวางในเจ้าหน้าที่สามารถใช้กำลังเพื่อดำเนินการได้นะครับแต่ต้องกระทำโดยสมควรแก่เหตุนะครับและตอนนี้ก็สามารถขอความช่วยเหลือจากเจ้าพนักงานตำรวจได้นะครับส่วนอันนี้สามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับผมเอามาให้ดูเฉยๆนะครับต่อมาครับการกำหนดเวลาไม่ให้นับวันแรกแห่งการระยะเวลานั้นรวมเข้าด้วยนอกจากว่าจะได้เริ่มการในวันนั้นหรือกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นและให้นับวันสิ้นสุดของระยะเวลานั้นรวมเข้าด้วยแม้ว่าสุดท้ายเป็นวันหยุดนะครับกรณีที่บุคคลใดต้องทำการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเป็นคำสั่งของเจ้าหน้าที่ถ้าวันสุดท้ายเป็นวันหยุดสำหรับเจ้าหน้าที่หรือหยุดตามประเพณีสำหรับบุคคลให้ถือว่าระยะเวลานั้นสิ้นสุดในวันทำงานที่ถัดจากวันหยุดนะครับกรณีที่ผู้ใดไม่อาจกระทำการอย่างอื่นอย่างใดเพราะมีพฤติการที่จำเป็นต้องยื่นคำขอภายใน15วันนับแต่พฤติการได้สิ้นสุดลงนะครับการแจ้งคำสั่งทางปกครองการนับพิจารณาเนี่ยสามารถกระทำด้วยวาจาก็ได้นะครับและการแจ้งเป็นหนังสือเนี่ยถ้าส่งไปยังภูมิลำเนาก็ถือว่าได้รับแจ้งตั้งแต่ในขณะที่ไปถึงนะครับและในการดำเนินการเรื่องใดที่มีการให้ที่อยู่กับเจ้าหน้าที่ไว้แล้วถ้าแจ้งไปยังที่อยู่นั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแจ้งไปยังภูมิลำเนานะครับซึ่งการแจ้งเป็นหนังสือถ้าผู้รับไม่ยอมมารับหรือถ้าขณะนำไปส่งไม่พบผู้รับและส่งให้กับบุคคลใดซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็ได้วางหนังสือนั้นหรือปิดหนังสือไว้ในที่ซึ่งเห็นง่ายต่อหน้าเจ้าพนักงานที่เป็นพยานก็ให้ถือว่าได้รับแล้วนะครับต่อมานะครับการส่งทางไปรษณีย์ก็ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อครบ7วันสำหรับภายในประเทศและ15วันสำหรับต่างประเทศนะครับและกรณีที่มีผู้รับเกิน50คนเนี่ยจะปิดประกาศไว้ก็ได้นะครับและก็ให้ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อพ้นระยะเวลา15วันนับแต่ที่แจ้งโดยวิธีดังกล่าวไปแล้วและกรณีที่ไม่รู้ตัวผู้รับหรือตัวผู้รับแต่ไม่รู้ภูมิลำเนาหรือรู้ตัวและภูมิลำเนาแต่มีผู้รับเกิน100คนก็ให้ประกาศในหนังสือพิมพ์นะครับและถือว่าได้รับแจ้งเมื่อพ้นระยะเวลา15วันไปแล้วนะครับซึ่งในกรณีจะเป็นเรื่องด่วนสามารถส่งทางโทรสารก็ได้นะครับต่อมาครับการแต่งตั้งกรรมการในลักษณะที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งเมื่อตายลาออกบุคคลล้มละลายไร้ความสามารถ จำคุกเว้นแต่ประมาทลหุโทษ พ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระนะครับ ในกรณีที่พ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระ ผู้มีอำนาจอาจแต่งตั้งผู้อื่นเป็นกรรมการแทนได้ แล้วก็ให้อยู่ตำแหน่งเท่ากับวาระที่เหลืออยู่ แต่จะให้คณะกรรมการวินิจฉัยเนี่ยพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระไม่ได้ นอกจากว่ามีเหตุบกพร่องอย่างยิ่ง หรือมีความประพฤติเสื่อมเสียอย่างร้ายแรงนะครับ และการประชุมของคณะกรรมการต้องมีกรรมการอย่างน้อยกึ่งหนึ่งจึงจะเป็นองค์ประชุมนะครับ และถ้ามีการต้องเลื่อนประชุมเพราะไม่ครบองค์ประชุม แต่ถ้าได้มีการนัดประชุมอีกภายใน 14 วันนับแต่วันที่นัดเลื่อนมา และการประชุมนี้มีกรรมการไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ก็ให้ถือว่าเป็นองค์ประชุมนะครับ และการนัดประชุมต้องทำเป็นหนังสือและแจ้งให้กรรมการทุกคนทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 3 วันนะครับ และถ้าประธานที่ประชุมไม่อยู่ก็ให้รองประธานทำหน้าที่แทน แต่ถ้าไม่มีรองประธานก็ให้กรรมการเลือกกรรมการ 1 คนขึ้นทำหน้าที่ประธานนะครับ และการลงมติให้ถือเสียงข้างมาก ถ้าคะแนนเสียงเท่ากันให้ประธานออกเสียงชี้ขาดนะครับ และในกรณีที่มีความเห็นแย้งให้บันทึกความเห็นแย้งพร้อมเหตุผลเอาไว้ และถ้ากรรมการฝ่ายข้างน้อยเสนอความเห็นแย้งก็ให้บันทึกความเห็นแย้งไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าสุดท้ายนะครับ ผมเอามาให้ดูเฉยๆ สามารถกด pause แล้วนั่งดูได้นะครับ Keep going สู้ต่อไป ลุยต่อไป อย่ายอมแพ้